กลับมากันอีกครั้งนะครับ กับ WhatTheFood Around the World ตัวย่อยครับผม แน่นอนว่าเรายังอยู่ในธีมของแอฟริกันกันแม็กแก้ดิ
อ๋อโอเคเม็กซิกัน
เม็กซิกันเม็กซิกันกันนะครับผม ซึ่งแน่นอนนี่ดูวัตถุดิบหลักกันเลยพี่ปอนรู้ป่ะมันคือ เฮ้ย ง่วงเปล่าวะ
ชาบูลีนเนี่ยชาบูลีนเนี่ยไม่รู้จักเหรอชาบูลีนคือตั๊กแตน
คือตั๊ก ใช่คือตั๊กแตน
แล้วชาอูหลงอะเฮียชัดช็อกช็อตเลยวะเฮีย
เออที่เม็กซิกันเนี่ยเขาปลูกต้นข้าวโพดเยอะใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บมันจะมีพวกแมลงแบบนี้เยอะไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนชาปูลินหรือว่าหนอนอะไรสักอย่างหนึ่งที่จำชื่อไม่ได้หนอนเนี่ยเขาจะเอาไปดองกับตัวเตกิล่าทำเป็นเหล้าดอง
ครับผม เอาดองหนอนยาดองยาดองหนอนเนี่ยนะ
จริง จริง
ไม่เชื่อเอามาครับสักช็อต
<laughs> แล้วเขาเอาตั๊กแตนเนี่ยไปทำผัด
จริงๆพี่ว่านะไอ้เม็กซิกันกับไทยมีอะไรคล้ายๆกันหลายอย่างนะ
ใช่
กินแมลงเหมือนกันกินแบบเผ็ดเหมือนกันแล้วจากที่ปกติเราออกไปข้างนอกตอนนี้เรากลับมาอยู่ในสตูเป็นไง
อืม ใช่ งบหมดไงก็ต้องถ่ายกันอย่างนี้แหละเออตัวเปื่อยๆเนี่ยเดินมา
<laughs> แน่นอน หมดแล้วเหลือแต่เหลือแต่แมลงแล้วเหลือแต่แมลง
เหลือแต่แมลงโอ้โหเมื่อก่อนพาไปกินอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่น
โอ้โหไม่มีแล้ว
ซูชิไม่ไม่พาไปทำสวนเลยวะ
ตอนนี้เหลือกิน <laughs> เออ
ขุดแมลงเองเลย
อย่าพูดเดี๋ยวไปจริง
เฮ้ยซึ่งแน่นอนว่าองค์ประกอบหลักๆของเขาก็จะมีประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นตัว
ไม่เยอะจริงๆคือปกติเขาจะใช้พริกอีกแบบหนึ่งแต่วันนี้เราไม่มีเราก็เลยใช้เป็นพริกเอ่อพริกชี้ฟ้าแดง
ใช่ ใช่จริงๆเขาจะใช้พริกเซราโน
ใช่ถูกต้องเซราโน่คือจะเป็นพริกที่คล้ายๆกับเม็ดกระสุนแต่ว่าจริงๆอ่ะขั้นตอนในการทำเขาจะไม่เหมือนประเทศไทยคือประเทศไทยคือจะ
ซึ่งเป็นแพ็ค สับเอา
deep fry ไปเลยแต่วิธีทำของเอ่อของเม็กซิกันเนี่ยเขาจะต้องเด็ดปีกเด็ด
ใช่ อืม
ขาเด็ด
ถูก
ออกให้หมดเลย beauty blogger
และเมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือชื่อเมนูชาปูลินนั่นเองหรือว่าชื่อไอตัวตั๊กแตนนี่แหละนะพี่แต่เนื่องจากงบประมาณของเรานะไม่สามารถ
ซึ่ง ใช่
import ตัวตั๊กแตนชาปูลินมาได้วันนี้ก็เลยใช้เป็นตั๊กแตนโมจีนมานะพี่ซึ่งก็หาได้ทั่วไปที่เขาขายตามข้าวสาร
ก็คือเป็นเมนูเป็น snack เป็นของว่างหรือว่าเป็นกินกับแกล้มเหล้า
เออ ทานคู่กับตัวมะนาว
อ้าวถูกต้อง
แล้วก็มีรสเปรี้ยวแล้วก็มีรสเค็ม
แล้วก็มีเกลือใช่เพราะอย่าลืมว่าเม็กซิกันกินเปรี้ยวไม่ใช่กินเค็ม
ใช่ กินเค็มกินเค็มเปรี้ยว
เค็มเค็มแล้วก็เผ็ด
ไอ้เหี้ยคนเม็กซิกันมาเขาไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวขั้นตอนแรกในการทำเนาะเราจะเด็ดตัวขากับปีกนะที่เขาแข็งๆเนี่ยออกก่อนนะครับเดี๋ยวให้พี่ปอนจัดการเรื่องซอยหอมซอยกระเทียมแกะหมดนี่ก็ทั้งวันมั้งไหนโคตรเยอะอะไรกี่
ชานมนะครับชานม แสดงว่ามันจะต้องขยันมากเลยนะคนเม็กซิกัน
หรือว่าคนเม็กซิกันจริงๆเขาเขาใช้ปากแทะเหมือนตีนไก่บ้านเราอะ
เออหั่นแบบไหนวะชาบุรีน่ะ สอนหน่อยดิลูกพี่
ต้องให้จับมือสอนเลยปะ
เฮ้ยจะจับนมก็ได้นะอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงปะ พริกหั่นเต๋าเอาเม็ดออกส่วนกระเทียมสับ
อืม
หอมใหญ่สับละเอียด
โอเค
ไหนพี่ปอนลองเล่าประสบการณ์การกินตั๊กแตนมาหน่อยดิพี่เคยติดคอไหมเวลากินอะ
โอ้ชอบมาก ไม่ติดนะ
แล้วติดอะไรอะ
ติดใจอะไรวะ
อะไรอะเอาจริงผมไม่ชอบเพราะว่ามันคันคอเนี่ยเอาจริงๆนะมันหลอนอยู่นะทำเป็นเล่นนะเนี่ย
One hour later.
หลังจากที่พี่
เรียบร้อยหลังจากที่โอ้โหเด็ดขากัน เรียกได้ว่าทุกคนช่วยกันเด็ดขาจนได้ออกมาเยอะขนาดนี้นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยไม่มีขาไม่มีปีกนะฮะ
ใช่
มาเดี๋ยวขั้นตอนแรก
แต่จริงๆจริงๆคนเม็กซิกันเขาควานไส้เลยนะ
อันไหนปอกมะยงชิดหรืออะไรอะฟันไส้อะทำไมอะ
<laughs> มาเดี๋ยวเราเริ่มเอ่อคั่วกันเลยเราจะทำการใส่น้ำมันก่อน
อ่ะมา มาอ่ะเดี๋ยวผมกำกับพี่พี่
ครับผมได้ครับครับเชฟ
พี่ พี่พี่พี่ดูมือผมแบบซิมโฟนี ทำตามมาเลย
<laughs> อันนี้ใส่น้ำมันเขาบอกใส่ตื้นๆ
ใส่น้ำมันใส่ตื้นๆนี่นะครับแล้วอย่างที่บอกไปว่าเราจะคั่วตัวไม่ว่าจะเป็นหอมใหญ่พริก
ทุกอย่างเลย โอ้โห
โอ้ชาจัดกระเทียมด้วยนะครับผม
คือเม็กซิกันเขาจะใส่ตอนน้ำมันยังไม่ค่อยร้อนนะครับ โดนด่าทั้งประเทศเลยจากนั้นนะครับเราจะใส่เกลือนิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวเอ่อหัวหอมเขาคลายน้ำนะ
เอาจริงๆมันก็คือแมลงคั่วพริกเกลือดีๆนี่เอง
หัวหอมเริ่มโปร่งแสงเราก็ทำการใส่นะฮะ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งเขาให้กองอันนี้ออกก่อนนี่คุณไม่ดู recipe เลยไง
กองอะไรวะ
กองตัวนี้ออกก่อนให้เหลือน้ำมันใช่เจียวเจียวกรอบ
อ๋อนี่คือเจียวไว้เฉยใช่ไหมกรอบๆก็ไม่บอก จบ
ๆเออ
เฮ้ยไหม้แล้วเนี่ยไหม้แล้วเอ้ยไหม้
ผมว่าโอเคละ เหลืองทองเหลืองทอง
เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาน้ำมันใส่ลงแล้วก็คั่วตัวตั๊กแตน
ครับ
ร้อนไม่ร้อนเทปเลย ทอดเลยนะ
เท่าเลยพี่ แม้ผมจะทำเงี้ยโชว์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  โอ้ย
โอ้ เลย
ไอ้จะเอากลับบ้านไม่ไงเอากลับบ้าน ไม่เบาเหมือนกัน ใส่เกลืออะไรพี่
ไอ้สีแม่งเหมือนพริกทอดเลยเนาะ พอพี่ ใช่
ผมว่ามันนิ่มอยู่นะ
ต้องคั่ว กินเสร็จตบโคโรนา บุ้ม โคตรอร่อย
อ่ะพี่บอลเขี่ยไปก่อนเดี๋ยวผมเพิ่มพริกไทยกับไอ้นี่หน่อย
เกลือเหรอ
ใช่มันไม่มีรสชาติเค็มเลยนะพี่
จริงเหรอ
ใช่
ฟอกไตอ่ะ
อ่ะโอ้โหขนาดแมลงทอดยังฉีดฟอกกี้กันไปคันรถเลย
คันรถเลยวะ
นี่แค่เกลือเอออันนี้หัวกรอบแล้ว มันเป็นของว่าง เนี่ยนะของว่าง
มึงต้องว่างอ่ะถึงจะได้ทำ
เรียบร้อยแล้วครับผมกับเมนู
ชาปูลีน
อ่าหรือตั๊กแตนคั่วพริกเกลือนั่นเอง
นี่ทุกคน คือมันโคตรน่ากินอ่ะ หืม โคตรกรอบอ่ะ อร่อยจริงอ่ะเอ้ยอร่อยจริงอ่ะเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีเป็นร้อยตัวจิ้มตัวเดียวกันอีก
เฮ้ยหรือว่า
บอกเลยว่าต่างจากแมลงทอดไทยเพราะแมลงทอดไทยจะมีแค่กลิ่นไอ้แม็กกี้
อืม มันอารมณ์กลิ่นถุงเท้าเออกลิ่นอะไรไม่ใช่หยอกหยอกอันนี้มันก็มีความหอมของไอ้หอมที่ไปเจียวกับกระเทียมแล้วก็แล้วก็พริกอะไรเงี้ย
หอมอร่อย อร่อย เอ้ยมันมีความเผ็ดอยู่นะจริงๆเม็กซิกันเขากินเผ็ดจริงๆ
ใช่ใช่ใช่มะนาวมันช่วยทำให้เกลือมันเด่นขึ้นมา
มะนาวทำให้เกลือเด่นมะนาวมันเปรี้ยวเกลือมันเค็ม
มันช่วยชูกันมันเป็นมันต่อสู้มันก็ชูกันอย่างนี้ไง
อ๋อโอเค รับน้องดีกว่าน้องน้อง
เดี๋ยวให้น้องออกกอกินคนแรกเออ
โอเค เดินเข้ามาหยิบเลย
มามามาเลยมาเลยลองกินดูไม่เป็นไรหรอก
ไม่ตาย
คิดว่ามันเป็นไส้เดือนก็ได้
<laughs> แย่กว่าเดิมอีกอร่อยไหม
ขายได้เลยป่ะครับ เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆคำเดียวคำเดียวโรงพยาบาลเลยพี่ปอนโชว์ให้เด็กมันดูดิแม่งโอ้โหแม่งเราทำรายการกันมาเนี่ย
อร่อย มึงอะ ไปทำกินกันด้วยนะครับเมนูนี้
ชื่อเมนูว่า
ชาปูลีน
อืมชาบูรินนะครับก็หรือแมลงคั่วพริกเกลือนั่นเองแล้วก็ อี พี หน้าเราจะถ่ายกันเป็น อี พี สุดท้ายแล้วใช่ไหมพี่บอล
ก็ต้องบอกว่าเป็น
สำหรับซีซั่นนี้เนาะ
ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับ
อีพีสุดท้ายแล้วที่เราจะได้โลดแล่นอยู่บนจอฟิล์ม
กับ Goodbye Official
Good day Good day Good day Goodbye อะเรา
ออก Good Day ก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับว่าอยากให้รายการนี้เขามีอยู่
จบงานนี้ผมก็ไปไถนาบ้านนอกแล้ว
ผมนั่งพับถุงกระดาษดีกว่า
อ่ะขอบคุณมากครับงั้นเจอกันใหม่ครับ อี พี หน้านะครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ